สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพีครับวันนี้ผมก็มาที่ประจวบนะครับหลังจากที่ผมไปรีวิวสมาคมนิยมทองเนื้อเก้านะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านนายกแบงค์นะครับพี่มาโนดแล้วก็จ่าบอยพอดีนายกแบงค์บอกว่า โอ๊ค วีไอพีมาถึงประจวบเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมาสัมภาษณ์บุคคลท่านนี้ขอสวัสดีคุณพ่อเป็นทางการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
บุคคลท่านนี้เป็นใครครับนายก
บุคคลท่านนี้เนี่ยเป็นตำนานระดับประเทศ ซึ่งปกติแล้วคุณตานะไม่ค่อยออกรายการแล้วก็ไม่อยากให้ใครสัมภาษณ์ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เข้ามา เพราะว่า บุคคลสำคัญในประเทศเราเนี่ยรู้จักท่านไม่อันนี้ไม่ได้อวยตาตัวเองนะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาตอนนี้คุณตาอายุ 80 แล้ว ก็อยากจะถ่ายทอดเป็นอุทาหรณ์เป็นเรื่องราว story ให้กับทางพี่โอ๊คฟังเมื่อกี้คุยคร่าวๆซึ่งก่อนหน้านี้ตาเขาก็ไม่เปิดใจ ไม่อยากคุยไม่อยากออกสื่อไม่อยากดัง แต่ตอนเนี้ยตาต้องเหมือนให้เป็นวิทยาทานกับคนรุ่นใหม่ครับ ก็เลยพาพี่เข้ามาครับ
ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้พามาผ่านท่านนายกผ่านพี่มาโนชเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาพบเลยท่านไม่อนุญาตให้ใครพบเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เลยครับ
ที่ผมเคยพูดในช่อง EP ทุกช่อง ว่าเข้าไปบางสะพานเข้าไปคลองลอยฝั่งพม่า ก็เอ่ยชื่อผู้ใหญ่เน่นะครับ ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกเรื่องทุกช็อต นะครับ วันนี้ก็มาเจอตัวจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็ จะได้รู้กันครับว่าสิ่งที่โนดพูดไปทุกอย่าง บางคนพูดไปทุกช่อง เป็นเรื่องจริงเรื่องโม้ขึ้นมาครับ
เป็นตำนานของที่นี่ โดยที่ ยังไม่มีใครรู้
และยังอยู่ตรงนี้
ยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ตรงนี้อายุ
ยังมีชีวิตอยู่
80 ปีแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะให้ท่านนายก พี่มาโนชแล้วก็จ่าบอยไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับคุณพ่อเสน่ห์ในช่วงต่อไปขออนุญาตเรียกว่าคุณพ่อเน่แล้วกันนะครับเพราะว่ารุ่นราวครับพ่อแล้วนะครับ
ได้ครับผมได้ เอาเมื่อไม่เอา มานี้มานี้
ก็ซื้อ
มานี้ มา เอานั่งลง
คุณพ่อเน่เป็นคนพื้นเพเกิดที่ไหนนะครับ
เกิดที่อำเภอนครศรีจังหวัดนครปฐมครับ
คนนครปฐม
คนนครปฐม
แล้ว พื้นฐานครอบครัวตอนเด็กทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ครับ
ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่ยากจนมาก
ครับ
อาชีพรับจ้างเลยผมเกิดมา จนโตพออายุเกณฑ์ทหารก็ได้เป็นทหาร นั่นแหละที่จะกอบกู้เอาพ่อแม่มาอยู่ที่นี่ได้
อ๋อนี่เพิ่งมาอยู่ทีหลังใช่ไหม
มาทีหลัง
ประมาณกี่ปีตรงนี้
มาเมื่อปี 2511
2511
ครับ
อ๋อ
กลับจากเวียดนาม
ไปรบ
ไปรบเวียดนาม
พ่อเน่ไปรบเวียดนามมาตอนอยู่นครปฐมเนี่ย คุณพ่อเนี่ยจะอยู่วงครอบครัวคุณพ่อได้เกี่ยวข้องกับวงการนักเลงหรือมือปืน
ไม่
หรือไม่มี
มีคนทำมาหากินอาชีพรับจ้าง
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำนา
ท่านเลยพระโทรมาใช่ไหม
สวัสดีครับท่าน
หวัดดีผู้ใหญ่
ยัง
ถึงเว้ย
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่ได้เจอนานเลยและลูกสาวไอ้ที่เป็นในพรานไปอยู่ไหน
เขามีครอบครัวแล้วเขามีลูกคนหนึ่งแล้ว ยังอยู่เขายังบ่นถึงท่านเรวัตอยู่เรื่อยเลยนะ
เออ เออเออ นี่ไอโอ๊กมาสัมภาษณ์ไง
ครับเขามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเที่ยวป่าอะไรต่ออะไรอ่ะแล้วก็ความเป็นมาที่เราเกิดที่ไหนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ครับ ท่านสบายดีนะสบายดีนะ
ได้บอกได้เลยบอก บอกได้เลยสนิทกับผม
ครับ แล้วท่านสบายดีเหรอ
สบายดีสบายดี
ผมก็แอบดูในรีวิวตลอดดูของท่าน แอบดูครับเราไม่เจอกันนานเลย
ใช่ไม่เจอนานเลย
20 ปีได้หรือมั้งท่าน
โอ้โหนานว่ะ
นานเนาะ
ตั้งแต่ปีเดี๋ยวนะปีอะไรวะสี่ไปครั้งสุดท้ายปี42มั้ง
อ๋อน่ะ
42 52 62 25 ปีแล้วมา
น่าน่ะเห็นไหม
คุณพ่อในครั้งหนึ่ง ได้เคยเข้าป่ากับท่านพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรด้วย
ใช่เคย
สนิทกันมากด้วยนะ
สนิทกัน
เล่าได้ไหมเจอกันครั้งแรกยังไงที่ไหนครับ
เจอกันครั้งแรกคืออย่างนี้ผมเที่ยวมาก่อนตรงนี้กล้าพูด
ครับ
ท่านเรวัตทำเป็น ผู้กำกับการสำรวจปราบปรามยาเสพติดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ท่านสิทธิพงษ์วงปิ่นท่าน เรวัต ท่าน ฉัตรกนกเขียวแสงส่อง ปลอมตัวมาเป็นอันนั้นเป็นคนล่าสัตว์
ครับ
มาแกะมาสะกดผมไปเที่ยวผมโดยผมไม่รู้
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ประกบเข้าในพม่าเลยนะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนคุณพ่อเนี่ยเวลาไปตามสืบก็ปลอมตัวตำรวจไม่รู้ แต่พอรอบหลังเนี่ยเจอตำรวจปลอมตัวมา
ไม่รู้
คุณพ่อก็ไม่รู้เป็นตำรวจโอ้แสดงว่าท่านเลยว่านี่เนียนมากนะ
ใช่ แล้วก็ไปเปิดตัวกันเห็นจนเห็นแจ้งวันสองวันแล้วว่าผมเนี่ยไปพาเพื่อนเที่ยวจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ไม่มี ธุรกิจ
ครับ
สีเทาไม่มีอย่างอื่นมาเคลือบแฝง
ครับ
สนุกสนาน
เดี๋ยวผมถามกลับไปนิดนึงเขามาสามท่านเนี่ยมาติดต่อคุณพ่อยังไงว่าจะจ้าง
ก็ มาจากผ่านต่อผ่านเขามาติดต่อ
ว่าจ้างคุณพ่อเป็นไกด์เป็นนายพรานเนี่ยพาเข้าป่าเขาต้องการจะไปไหนกัน
นะ ก็ไปเที่ยวล่าสัตว์ไง
ครับ
เขามาจากผ่านอย่างโน่นเนี่ยเขาเป็นพราน ก็ไปเจอก็มาด้วย
ครับ คือนายตำรวจสามท่านเนี่ยมาจากพรานอีกท่านหนึ่งแล้วก็มาเข้าท้องป่าตรงเนี้ย ซึ่งคุณพ่อชำนาญ ก็เลยติดต่อคุณพ่อเสน่ห์ พา สามท่านเนี้ยไป เข้า
ไม่ใช่พอเฉพาะสามท่านนะคนอื่นๆอีก10 คน20 คนที่ปนกันไปเป็นพรานล่าสัตว์นะ
ครับ
เข้าไปอ่ะ ก็ไปใหม่ๆก็ยังไม่รู้ใครเป็นใครหรอก
ครับ
ได้ไปกินไปนอนไปอยู่กัน 2 วันเท่านั้นก็รู้แล้วว่าเราไม่มีอะไรเคลือบแฝง
ครับ
ไม่มีธุรกิจอื่นไม่มี มาเที่ยวด้วยความสุขจริงๆ
อ๋อ ครับ ทางตำรวจรู้ว่าแล้วเรา ไม่ได้มียาเสพติดไม่ได้มาค้ายาขนยาอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร ไม่มี
ครับ
แล้วไม่ได้มีเก็บค่าหัวคนโน้น 5,000 คนนี้ 3,000 อะไรเอาเป็นรายได้ผมไม่เคย
ครับ
บริการฟรีทั้งนั้น
เราเข้าไปแบบบริสุทธิ์ใจอ่ะเพื่อนพักพวกมาก็พาไป
บริสุทธิ์ใจเอาเพื่อน ต้องการเพื่อนอย่างเดียวครับ
ครับ
ต้องการเพื่อนอย่างเดียว
แล้วไปเอาเข้าป่ากับท่านเรวัตบ่อยไหมฮะ
บ่อยมากเมื่อก่อน
อุปลักษณ์ลักษณะนิสัยท่านเรวัตเป็นยังไงตอนอยู่คุณพ่อ
ดีนักเลงใจดีใจถึง
ท่านสไตล์ไหน
แล้วก็พูดชาฉาน ไม่ อะไรแค่พูดไปไม่มีการบ้านที่เราจะต้องไปคิด
พูดตรงๆเลย
พูดตรงๆพูดอย่างนั้น
คิดอะไรก็รู้สึกอย่างจะพูดอย่างนั้นนะ
เมื่อกี้ก็ยังถามถึงลูกสาวผมคนเล็ก
ครับ
ที่เคยเที่ยวด้วยกันลูกสาวผมเนี่ยที่ไปเที่ยวป่าก็เพราะว่า ผมลูก ที่ลูกไปด้วยก็ไปหุงข้าวหุงปลา ให้เพื่อนกินนะ มาเข้าทางเข้าบ่อยเข้าเป็นพาล่าสัตว์เอง
ครับ
ลูกสาว ลูกสะใภ้อีกคนหนึ่งด้วย
ครับ
เป็นพาล่าสัตว์เอง ยิงควางยิงกระทิงกันเลยละพวกนั้นละ
แล้วท่านเรวัตเนี่ยชำนาญอาวุธ
โอ้ยอาวุธเยอะมาก
เขามีการโชว์ความแม่นกันแม่นในป่ามีไหม
มีว่าอะไร
ครับคุณพ่อเล่าหน่อยแข่งอะไรกันบ้างในป่ามีการ
ก็มียิงปืนสั้นแข่งกันเอาขวดกระทิงแดงที่ติด
อ่าฮะ
ไปตั้งเป็นแถวแถวแล้วก็ยิงกันเป๊ะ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 
ครับ คุณพ่อก็แม่น
ก็คิดว่าพอได้
ท่านเรวัตก็แม่นเพื่อนๆท่านเรวัตที่มาด้วยกันแม่นไหม
แม่น
โอ้โห
ทุกคนที่มาแล้วแม่นปืนทั้งนั้น
ครับ
มือปืนทีมชาติก็เคยมา
ครับ
ทีมชาติเลยนะครับ
ครับ
เอ่ยชื่อได้คนเนี้ย
ครับ
ท่านธวัชคงอินมือปืนทีมชาติ
คุณพ่อก็เป็นไกด์นำเข้าไป
ก็เป็นเพื่อนนะไม่ไกลนะ
เป็นเพื่อนนะ
ถ้าไกลเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายไหมไม่มี
ครับ
เป็นเพื่อนกันกินอยู่ด้วยกัน
โอ้โห นี่ FC ผมโชคดีมากที่ได้ฟังเรื่องเล่านี้นะครับเพราะไม่เคย ตัวท่านเรวัตเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องเข้าป่ากับใครเลยนะ เล่าแต่เป็นเรื่องตลกมุกขำๆ
เข้าไปโดยที่แกไปสืบ นักเข้าสืบหรือไม่สืบก็ไปเที่ยวด้วยกันเอ้ยพี่แน่ เมื่อไรไปอีกอะ
การพูดการจาสไตล์นี้เลยนะสไตล์เดิมเลย
เดี๋ยว ตายนี้เลย แค่นั้นแหละ
อ๋อจริงๆท่านมาภารกิจสืบไม่รู้หรอกหาอะไรหาใครนะไม่รู้
ครั้งแรก ครั้งแรก
แต่พ่อเนเนี่ยเข้าไปในฐานะเพื่อน
ตั้งเราเพื่อน
เอาแล้วอาหารการกิน
ก็เราก็ อย่าง ทีมโน้ตมาก็ติดมา
ครับ
ทีมโน้ตมาก็ติดมามันมีหลายทีมนี่
ครับ
แล้วผมมาถึงเมืองชาก็ยังไม่พร้อมอ้าวเอาขันมาตั้ง เอาตังมาใส่ขันไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารซื้อของขวาก
ครับ
ทหารพม่า แป๊บเดียวก็ได้แล้วหมื่นสองหมื่นทุกคนก็มาใส่กัน
เออ
แล้วฝ่ายเขาไปลูกสาวบ้างผมบ้างบางทีแขกที่มาเพื่อนๆเอาไป ซื้อกัน
ครับ
เอาไปกินกัน
อาวุธประจำกายขออนุญาตถามเลย เผื่อ FC จะบอกเอ้ยพี่โอ๊คมาแล้วไม่ยอมถามตอนคุณพ่อเข้าป่าเนี่ย อะไรที่เป็นขาดไม่ได้เลยมันจะเป็นมีดหมอมีดคงกระพันหรือ
มีดมีต้องมีเดี๋ยวนี้ยังเก็บอยู่
คุณพ่อพกอะไรมั่งเวลาเข้าป่าจริง
มีด ปืน
ครับ
สั้นปืนยาว
ครับ เราบอกยี่ห้อได้ไหมปืนสั้นรุ่นไหนรุ่นไหน
ปืนสั้นก็ขนาด11นี่แหละครับ
ครับ
ผมใช้11ลูกโม่
11ลูกโม่นะฮะ ปืนยาวอ่ะ
ปืนยาวก็ ยี่ห้อ เลมิงตัน
แล้วมีดเป็นมีดหมอหรือเป็นมีดธรรมดา
มีดธรรมดาแต่เราทำของเราสวย
อ๋อ
ทำสวย
นี่บุคลิกเดียวกันนะท่านเรวัตก็สะสมมีดแล้วก็ไปเจียสวยไปทำด้ามใหม่หมดเลยก็
เยอะ ใช่ของผมสวย
เหมือนกันเลยเนอะสไตล์เดียวกัน
แต่อะไรเดียวกัน คือพรานเดินป่าเนี่ยมันต้องมีมีดครับ
ครับ
บางทีปืนใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้มีดสมมติว่า งูรัดเนี่ยทำไง ผมมีดเล่มเดียวก็สู้ได้ให้งูใหญ่ๆกันแล้ว
ครับ
สติแล้วก็ใจเราต้องให้มั่นคงเราสู้มันผัดเราก็แทงมัน
ครับ
เชือดมัน มันอยู่ไม่ได้หรอก
อ้าวอันนี้ขอถามนิดนึงไม่ถามไม่ได้เลย เข้าป่าจะไปเป็นกลุ่มก็จริงจะมีอาวุธครบก็จริง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดและที่นักเดินป่าต้องระวังที่สุดคืออะไร
ระวังที่สุดก็คือพวกกันเนี่ย ผมคนอื่นไม่รู้นะ
ครับ
คนที่เดินกับผมจะต้องเก่งปืน ต้องรู้จักใช้ปืน และต้องเชื่อฟัง ถ้าไม่เป็น ไม่งั้นปืนจะยิงกันเอง เยอะนะครับ
อ๋อ
คือกลางคืนเนี่ยเราล่าสัตว์ล่ากลางคืนนะใช้ควายส่อง
ครับ
อีกควายโน้นอีกคนโน้นก็มีควายคนนี้ก็มีควายส่งไปเจอควายเพื่อนยิงตายแล้วเยอะแยะละ คิดว่าตาสัตว์กลางคืนมันเขียวอ่ะ
ครับ ครับ
ผมส่วนใหญ่ที่เดินตามกันก็จะต้องเป็นคนเก่งปืน
ต้องรู้
ต้องรู้ และต้องเชื่อฟัง
ก็แสดงว่าที่น่ากลัวเนี่ยไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงห์ไม่ใช่ลิงไม่ใช่ช้างแต่กลัวพวกเดียวกันนี่แหละที่ไม่ชำนาญ
โอ้ย ใช่
ล่อกันเอง ยิงกันเอง
ตายเยอะนะครับ
ครับ
ผ่านแบบเนี้ย
เอาลุงคุณพ่อยกตัวอย่างหน่อยครับพวกที่ตายอย่างนี้เหตุการณ์เป็นยังไงส่วนมากเขาเจอเหตุการณ์อะไรเขาถึงยิงกันเอง
ก็อย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
กลางคืนต่างคนต่างเดิน
ครับ
แยกกันบ้างบางทีไปตามสัตว์บ้างคนยืนอยู่นี่ส่องไฟไปเจอเขียวคิดว่า ตาสัตว์
อืม
ยิงโป้งไปควายฉาย ที่คาดหัว
ครับอ๋อ
หัวแตก
อืมอืม
หรือไม่ที่ถือก็ต้องส่องยิงมาที่ควายก็โดนคน
ครับ
เมื่อสมัยก่อนไม่ควายคาดหัวไม่มีหรอกใช้ควายฉายแล้วก็ไฟแบตผูกเอว
ครับ แสดงว่า ตอนมืดคือมืดเลย
มืดเลย
มืด
ผมเที่ยวป่าเนี่ยเสือกับช้างผมไม่ยิงนะ
ครับ
ผมเคยเจอขนาดใกล้ๆเอาปืนทิ่มตูดมันก็เคย
ครับ
เสือนี่นั่งมองผมเหมือนแมวอะ
ครับ
นั่งตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บตัวบลู ผมไม่ฆ่ามัน
ครับ
แต่ก่อนที่จะ แยกย้ายกันเดินในป่าเนี่ย ผมจะยกมือไหว้ หันหน้าเขาต้นไม้ใหญ่ๆสักต้นที่ใกล้ๆบริเวณ ขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขา เราไม่เจาะจงเอาชีวิตใครแต่ขอมาเที่ยวหาความสุข ถ้าหากว่าจะได้สัตว์บ้างก็ไอ้ตัวไหนที่ถึงข่าวแก่ชีวิตแล้วก็ผมขอ
ครับ
กราบลงไปที่พื้นดินทุกครั้ง
ครับ
แต่ผมไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอันตรายไม่เคย
ผมเลย
ต้องเคารพเจ้าป่าเจ้าเขาเขา
มีการเคารพเจ้าป่าเจ้าเขาผมเลยขอถามว่า มีเหตุการณ์ที่เห็นหลายๆช่องเขาชอบเล่าครับ หลงป่าโดนเจ้าที่บังตาโดนเสียงโหยหวนตอนกลางคืนคุณพ่อต้องมีประสบการณ์ เจออะไรบ้างครับ
ผมว่าจิตเขาอ่อน ผมนี่ไม่เคย ที่ว่ามีอะไรที่ไม่ใช่มีชีวิตไม่เคยมี หลงป่าพวกมีแต่พวกหลงผมก็ไม่เคยหลง
ครับ
มีแต่ตามพวกให้ สติเราสำคัญ เรารู้สึกว่าหลงเนี่ยเราต้องหยุดนิ่ง ตั้งสติตั้งดูมุมทิศ ไอ้คนที่หลงเนี่ยพอรู้ตัวว่าหลงนี่กลัวจะหลงไปอย่าเดินก้าวยาวๆพอเห็นคนเดินผมก็รู้แล้วไอ้นี่หลง ก้าวยาวยาวรีบจะกลับแคมป์แต่ที่ไหนไปผิดทาง เนี่ยก็ไปใหญ่เลยตามกันยาก
ครับ
จะต้องตั้งสติให้ดี ส่วนใหญ่จะเป็นที่คนจิตอ่อนที่ว่ามี เจ้าเห็นไอ้โน่นไอ้นี่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาอะไร ไม่มีหรอกครับ
ส่วนมากก็
ผมไม่เคยเจอ
จินตนา
แต่เราอย่าไปลบหลู่อย่าไปดูถูกเขา
เคยมีคนลบหลู่แล้วเจอดีไหมพ่อในกลุ่มหลวงพ่อมีไหมกลุ่มของคุณพ่อเนี่ย แบบปากดีแซวนู่นแซวนี่ตลอดทางแล้วเจออะไรบ้างอย่างนี้มีไหม
ที่อยู่กับผมไม่มีอ่ะ
มีแต่พวกชำนาญการเนาะ
แต่ คนที่ เพื่อแก้ผ้าอาบน้ำบางทีคนใหญ่ๆนั้นก็ ทางนั้นแหละ จังมงจะมีให้ คนที่เที่ยวป่า ให้ระดับไหนก็แก้ผ้าอาบน้ำกัน
ครับ
สนุกสนานถือว่าธรรมชาติ ผมก็เคยแก้เล่นกันในน้ำนั่นแหละมันมีแม่น้ำมีคลองน้ำไหลใส ก็ไปกันล้วนๆไม่มีใครเนี่ย
ครับ
ก็สนุกไปปล่อย ไปคลายเครียดไปรีแลกซ์กัน
ก็แสดงว่าที่คุณพ่อพูดขึ้นมาถ้าเรามีความชำนาญมีสติหรือมีความเชี่ยวชาญในการเดินป่าจริงๆอย่างมืออาชีพเนี่ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีหรอกผีบังตรงบังตาอะไรมีแต่หลงกันไปเองนั่นแหละใช่ไหมหลงทางกันเอง
ไม่มีอะไรหรอก ใช่ บางคนบางทีมที่มาเนี่ยโอ้ย ไม่ไปหรอกกับผู้ใหญ่เน่แกทำป่าเราไปเราก็ไม่ได้ยิง แกยิงหมด ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ชำนาญ ไม่รู้นิสัยสัตว์ เขายังใช้ปืนไม่เป็นไม่เก่งเอาเป็นแล้วเป็นละ
ครับ
บางทียิง บาดเจ็บสัตว์บาดเจ็บไปเลือดให้สาดผมยิงไม่เคยบาดเจ็บสักตัว มีแต่ตายอ่ะ จริงๆนะครับผมยิงสัตว์ยังไม่เคยตามเลย
คือไม่ต้องให้เขาทรมาน
ครับตายเลยยิงให้ตายเลยเมื่อไม่ถนัดก็ไม่ยิง
หลังจากภารกิจล่าสัตว์ผ่านไป คุณพ่อกับท่านเรวัตก็ มีการได้มาทานข้าวและทำกิจกรรมอื่นร่วมกันไหมหลังจากที่รู้แล้วว่าท่านเป็นตำรวจ
โอ้ยเหมือนเพื่อนกันเลยอ่ะเหมือนพี่น้องกันดีกว่า
ครับ ครับ
รักกันเหมือนพี่น้อง
คุณพ่ออายุมากกว่านะเป็นพี่
ครับ พี่เขาเรียกพี่เน่
ครับ
เสียงดัง
อย่างสไตล์ท่านน่ะ
เรียกผมพี่
ครับ
ผมเรียกท่านเรวัต ดังๆคุยกันแบบดังๆเหมือนเพื่อนเหมือนญาติเลยอะ
ครับ ครับ
พอรู้ใจกันแล้ว มีปืนอะไรก็เอามาดูมาอวดกัน
ท่านเรวัตก็สะสมปืน
ครับเยอะแยะ
200 กว่ากระบอกเอามาขนมาออกรายการผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราเห็นพี่โนดบอกคุณพ่อรีวิวได้ไหมที่สะสมอยู่ปืนหายากอะไรเงี้ย ปืนล่าสัตว์รีวิวได้ไหม
ไม่ปืนล่าสัตว์มีแต่ว่าผมอยู่ไว้บ้านลูกชาย
อ๋อคนละหลังใช่ไหม
คนหลังนี้มีอยู่ที่อยู่ประจำตัวอยู่สองกระบอกแอบรู้จักเขาแล้วว่าคนนี้คือใคร
เราสืบมาแล้วว่าคนนี้แหละคือมือปืนเมืองเพชร
เราสืบ เราใช้เวลาจะแน่นอนสืบที่เขาไปมาประจำ อยู่เขากินอยู่บ้านนี้เดินทางสายนี้อะไรเงี้ย
ครับ
วันนั้นลูกซองเดียว
ครับ
ไม่ได้ปืนราชการยิงหัวเลยครับ
ต้ม โอ้ยิงเข้านี้เลย
หัวโน่นไปติดไอ้หลังคานะมันสมอง
สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ในราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
ไม่เกิน200โล
จากนครสวรรค์ครับสิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
จากนครสวรรค์
ได้หมดครับ
ใช่
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน 200 โล
ใช่ ไม่เกิน200โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
ได้หมด
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
ขอค่าน้ำมันหน่อยนึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ค่ะ
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้
ใช่ ใช่
เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าด้วย
ด้วย
ด้วย
ประสบการณ์
ประสบการณ์ 20 ปี
ประสบการณ์ 20 ปี
เรา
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 จึง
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 คัด
คัดสรร
คัดสรร
สรรสิ่ง
สิ่งดี
สิ่งที่ดี
ดีๆให้
ให้กับ
ให้กับ
กับคุณ
คุณ
คุณ